ครับท่านผู้ชมครับก็านานแล้วมาเลติดตามตัวสะพานในลำน,น,นะน,น้ำโงนนนนงขงนะครับคือวันนี้บ่ามืุญการพาท่านผู้ชมมาดูมาดุยเสาโยงเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับว่าไปที่ไหนยังไงนะครับดีเลยนะครับก็ามาเที่ยวนี้ก็ได้ต้นละสองเส้นนะครับท่านผู้ชมต้นละสองเส้นแล้วเสาโยงเชี่ยงโยงสะพานนะครับ ขาก็ทำเขาไปเรื่อยๆนะครับคนนั้นก็ชนกันเองนะครับปีใหม่ก็ไม่มั่นใจว่าจะเลยชนกันหรือเปล่านะครับก็งานก็ค่อนข้างจะช้าพอสมควรนะครับงานนะครับนี่เลยนะครับจะช้าก็ไม่ช้านะครับเสาที่สองที่สามก็ได้มาแล้วนะครับสองเส้นนะครับเชือกโยงหรือตัวโยงสะพานนะครับนี่เลย จะเป็นฝั่งของประเทศลาวนะครับต้นที่หนึ่งที่สองเดี๋ยสองเส้นแล้วสี่เส้นแล้วนะครับท่านผู้ชมหกเส้นนะทั้งหมดจะเป็นต้นเราต้นละสิบสองโอ้ก็อีกนานพอทุกคนปีใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะชนกันไหมล่ะนะครับน้ำก็ลดเยอะแล้วลหะนะครับท่านผู้ชมแต่เขาก็ทำวงเข้าอยู่นะแต่ทำช้างานมันยากนะครับ ทำไปก็ต้องหยุดไปพอทำเทคบักหนึ่งก็ต้องหยุดให้จนกว่าปูนจะแข็งมาอย่างนี้ถึงจะเริ่มกลับมาทําใหม่อ้าก็เป็นเรื่องของใข้เขามันแหละเราก็รายงานไปนะครับนี่เลยนะครับต้นขวามืออะไรสองเส้นแล้วนะครับสําหรับเชือกโยงนะครับตัวปายน้องกโอ็โยงมาตั้งนานแล้วสองนะครับภาพบรรยากาศล่าสุด งานหล่อตัวสพาในร้านน้ำโขงมาฝากเอฟซีกันนะครับตันนี้ยังไม่ได้สองเส้นนะครับได้ข่าวว่าอีกวันทั้งวันก็จะได้แล้วละ่ะตันนี้นะจะได้แล้วนะครับสองเส้นเหมือนกันนะครับเขากำลังเตรีมการที่จะยกขึ้นเส้นที่สองอยู่นะครับตันนี้นะ แต่ฝั่งของประเทศไทยต้นนี้ก็โอ้โยงงานมาตั้งนานแล้วสองเส้นนะครับยาวด้วยตัวสะพานนะครับยาวจริงๆเห็นว่าจะเพิ่มเห็นว่าจะเพิ่มต้นที่เพิ่มเส้นที่สามแล้วนะต้นนี้นะต้นฝั่งประเทศไทยนะครับตอนนี้เลยสองเส้นแล้วต้นนั้นก็ได้สองเส้นนะครับต้นต้นฝั่งแม่น้ำโขงขอนุในไก่น้น,ก,นก็ เดี๋ยวก็เพิ่มแล้วนะครับเพิ่มดาสามเส้นที่สามแล้วว่าอย่างนี้นะคอยดูที่สามตามมาลำบากเหมือนกันก็จะมารายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็นช,ช่วงๆนะครับนี่ดามาตั้งน้านแล้วครับสองเส้นยังไม่ขยับเป็นเส้นที่สามนะครับเอาเราเส้นที่สามไม่เกินวันสองวันนี้ก็น่าจะเห็นแล้วแะนะ น้ำโขงไหลนิ่งนะครับไหลไม่แรงแล้วนะครับเดือนนี้แล้วนะก็เดือนกันตุนลาพฤศีการน้ำโขงก็อย่างนี้อะนะครับไหลไม่เชี่ยวนะครับไหลเอื่อยนะครับเอาความเคลื่อนหะน้างานหล่อตัวสะพานในน้ำโขงมาฝากแพร่แผนแผนกันนะครับ ก็มันคืบหน้าเท่าไหร่นะครับเจอิแล้วเลยเสาสองเส้นสองเสานะครับเจอนนี้ได้สามเลยอีกเสาหนึ่งนะครับไอ้เสานี้ครับย,ย,ยังได้เส้นเดียวอยู่สองเสาฝังประเทศลาได้นะครับสองเส้นนะ อันนี้ฝั่งประเทศไทยนะครับบนพื้นดินฝั่งประเทศไทยก็ไม่ห่างก,กันนะครับอยู่ประมาณทักาบล็อก็ชนแล้วฝั่งบนพื้นดินนะครับท่านผู้ชมโอาสบลกนี่ก,ก,ก็นานอยู่นะก่จะรอเสร็จก็โอ้ปีใหม่ก็คงไม่เสร็จอนะ่ะแต่เัาไว้สงกา์นั่นแหละถึงจะเสร็จนะครับ งานเดินมันค่อนข้างช้านะครับมมัรู้เป็นยังไงท <c oughs> ีแรกก็บอกน้ำติดน้ำติดฝนพอติด <c oughs> พออฝนไม่มีน้ำไม่มีก็ไม่รู้จะ้างอะไรละ <c oughs> ก็ว่ากันไปก็ขเขาก็คงทำของเขาอยากจะให้เสร็จเมื่อกันนะนะครับเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนาะนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับน้ำคงไหลนิ่งนะครับไม่ไหลแรงนะครับ คนงานมีอยู่นะครับข้างบนอยู่ข้างบนเขากำลังทํางานกันอยู่แต่มันมองมาเห็นมันสูงมีนะครับเขาทางานของเขาอยู่มือนว่าทาอะไรก็คงทําต่อตัวสะพานนี่แหละนะกว่าจะได้แต่ละบล็อกละบล็อกโอ้กว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับท่านผู้ชมตัว้ะสองบล็อก สองบล็อกสองบล็อกแปดสต้นก็แปดบล็อกกันนะซ้ายขวาทำฝั่งนนีเน้เสร็จบล็อกนี้เสร็จก็ไปต้องไปทำทั้อง,องอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น มนพื้นดินนะครับแท้ๆของฝั่งประเทศไทยเอามาให้เดินคลับได้ดูไ้ชมกันนี่เลยนะครับอีกประมาณเก้าบล็อกนะหรือสิบล็อกเนะี่ยก็ชนกันนะครับตรงนี้นะบนพื้นดินกันในน้ำนี่นะครับอ้าจะเป็นยังไง จะเสร็จเมื่อไหร่ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็เราก็ดูมีหน้าที่ดูคนงานก็มีหน้าที่ทําไปเรื่อยๆนะครับอ่ะไม่เช้าไม่นานก็คงเสร็จนะครับเดี๋ยวมันย้ายเมื่อทําแล้วมันก็ต้องเสร็จอยู่ดีนะครับท่านผู้ชม